สายเปลแม่แกว่งไกวเหมือนหัวใจ จะขาดที่ไม่
สนับสนุนโดย สบู่เภสัชหอมไกลไปถึงข้างบ้าน โอโมซันชายชุดหอมสดชื่น ผ้าขาวสว่างและสีสันสดใส
เดี๋ยวผมไปส่งนะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเอมต้องแวะเข้าไปที่โรงพักก่อน
แต่วันนี้วันหยุดเอมนะ
วันนี้พวกกำนันมงคลมีนัดส่งของบางอย่างกันที่บาร์ สารวัตรให้เอมเข้าไปสืบ
ให้ผมไปด้วยนะ
เรื่องงาน เอมไปเองคล่องตัวกว่าค่ะ ไม่ต้องห่วงนะ ไม่น่ามีอะไร ไปก่อนนะคะ
แกมีเรื่องอะไรอ่ะถึงหาฉันถึงที่นี่
ฉันไปสุพรรณมา
ไปทำไม
ก็แม่ฉันน่ะสิสงสัยว่าเจ้าวินทำงานอะไรทำไมยังไม่ยอมกลับแถมยังขออยู่ต่อด้วย
แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับคุณแม่
เกี่ยวสิ คือแม่กลัวเจ้าวินจะไปคว้าผู้หญิงที่นั่น เหมือนกับเรื่องของฉันไง
แล้วได้ความว่าไงวะ
ได้สิได้เรื่องด้วย
ตะวินไปชอบกับลูกของพระพลึง นี่มันจะบังเอิญอะไรขนาดนี้วะ
เฮ้ย แม่ฉันยังไม่รู้นะเว้ย ถ้ารู้แล้วก็ ว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกของพับพึงอะนะ มีหวัง ต้องไปลากตะวินกลับ หรือไม่ก็เป็นลมล้มพับไปตรงนั้น
แล้ว แกว่าไงกับตะวินเนี่ย
ฉันก็ได้แค่ห้ามอะแต่ไม่กล้าพูดอะไรเยอะนะเว้ยเพราะฉันกลัวว่าตะวินจะรู้ว่า พับพึงเป็นแม่ของเขา
แต่ถ้าเด็กทั้งสองคนรักกันจริงอ่ะ เราก็คงปิดเอาไว้ได้ไม่นาน ว่าแต่พระพลึงอ่ะมีครอบครัวใหม่ไหม
พอดีว่ากิ่งไปทานร้านขนมชื่อดังมานะคะ
อืม
นึกถึงคุณย่าก็เลยซื้อมาฝาก
โอ้นี่ขนมที่ย่าชอบทั้งนั้นเลยนะเนี่ยขอบใจมากนะจ๊ะหนูเก่งเออ เป็นไงบ้างไปทำงานกับตะวินเนี่ยเข้าที่เข้าทางหรือยัง
ก็ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่อะค่ะ
เอ้าทำไมล่ะ
กิ่งว่าพี่สกลกับคนอื่นๆที่บริษัทอธิบายงานไม่เข้าใจเหมือนพี่วินนะคะ โดยเฉพาะเรื่องข้อกฎหมายต่างๆ ถ้าเป็นพี่วินพูดกิ่งจะเข้าใจง่ายกว่า
อื อืม รออีกแป๊บหนึ่งนะลูกเดี๋ยวตะวินก็กลับมา
กิ่งกลัวจะอยู่รอพี่วินไม่ไหวแล้วนะสิคะ
ทำไม
เห็นคุณพ่อบอกว่า เพื่อนท่านอยากได้กิ่งไปทำงานที่บริษัทเหมือนกันนะคะ
อุ้ยหนูกิ่ง ไม่ต้องไปหรอกทำงานกับย่าก็เหมือนทำงานกับญาติมีอะไรเราก็คุยกัน
กิ่งก็ไม่ได้อยากไปหรอกค่ะ แต่พอมาอยู่แล้วแทบไม่ได้ทำงานกับพี่วินเลย กิ่งค่อนข้างผิดหวังค่ะ กิ่งก็เลยคิดว่าถ้ากิ่งไปคงจะดีกว่า
โถหนูกิ่ง ย่าเองก็อยากจะให้ตะวินกลับมาไวๆ
จะยากอะไรล่ะครับคุณย่า ถ้าคุณย่าอยากจะได้น้องกิ่งเนี่ยมาทำงานกับเรา แล้วน้องกิ่ง ก็อยากจะฝึกงานกับพี่วิน เราก็ ส่งน้องกิ่ง ไปทำงานที่สุพรรณสิครับ ได้ไหมน้องกิ่ง
ค่ะ กิ่งไม่มีปัญหาค่ะถ้าได้เรียนรู้งานจากพี่วิน
แต่ว่า หนูกิ่งจะไปอยู่ที่นั่นได้จริงๆเหรอลูก
ค่ะ
ตอนนี้คุณย่าเปิดทางให้แล้ว จากนี้เนี่ย น้องกิ่งต้องเข้าหาพี่วินให้มากๆนะ
เราเรื่องพี่กฤษล่ะคะ จะเอายังไงต่อ
สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
เออ ขอนมชมพูแก้วหนึ่งค่ะ
อันนี้พูดเล่นหรือว่าพูดจริงอะครับ
เออ งั้นเอาน้ำอัดลมมาละกัน หรือว่าอะไรก็ได้ที่ไม่ใส่แอลกอฮอล์ เอามาเถอะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะเสี่ย เดี๋ยวให้น้องเชอรี่ดูแลนะคะ ไม่เจอเสี่ยนานมากเลย
เรียบร้อยแล้วครับเสี่ย
ดูแลเสี่ยเขาดีๆนะรู้ไหม <laughs> ตามสบายเลยนะคะ เสียคะเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะตามสบายนะคะ
เฮ้ยน้องทำอะไรอ่ะ ไป เอาไปก่อนเลย เขามาทำอะไร
มาหาห้องน้ำค่ะ
หาห้องน้ำแล้วมาเข้าห้องนี้เนี่ยนะหรือว่าจะมาขโมยของแขก
เปล่านะคะ
เอม
ไปออกไปคุยข้างนอกกันเลย
เอม
ไป
เดี๋ยวค่ะ
จะทำอะไรกันอะ
คือไอเด็กคนเนี้ยมันแอบเข้าไปในห้องวีครับเจ๊
เด็กใหม่เจเองเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรก
โถแล้วก็ไม่บอกตามสบายเลยนะครับเจ๊
ณประภา นี่
เอม ไปไปคุยตรงนู้น เอม
ณประภาทำงานที่นี่เหรอคะ
แล้วหนูเอมมาทำอะไรที่นี่จ๊ะ
เอมมาสืบความลับนิดหน่อยค่ะ ทำไมน้าประภาจำเอมได้ล่ะคะ
ทำไมน้าจะจำเอมไม่ได้ล่ะน้าเห็นเอมมาตั้งแต่เกิด
ฮะ
<sighs> ไม่สิ น้าเห็นเอมมาตั้งแต่ยังเด็กๆ
อ๋อ <laughs> เออ น้าประภาคะ อย่าบอกใครนะคะว่าเอมเป็นตำรวจ ที่สำคัญ อย่าบอกแม่นะคะว่าเอมมาที่นี่ เอมไม่อยากให้แม่เป็นห่วง น้าประภารู้จักแขกในห้องนั้นไหมคะ
อ๋อ รู้จักสิ ชื่อป่าออสเขาเป็นขาประจำที่นี่แล้วก็เป็นซีกับกำนันมงคล
นั่นไง ดูไม่ผิดจริงๆ ณประภาพอจะช่วยอะไรเอมหน่อยได้ไหมคะ
เก่งมากเลยค่ะ
อืมแล้วหนูไม่กินกับเสีย
สวัสดีค่ะเสีย
สวัสดีอ้าวว่าไงจ้าน้องพาคนสวย
วันนี้ค่ะเสียมีน้องใหม่เข้ามาคนหนึ่งค่ะจะพามาให้เสียรู้จักค่ะ
อ้าวเด็กใหม่ งั้นมาเลยมามาจะได้รับน้องใหม่
เข้ามาเลยจ้ะหนู สวยไหมคะ
สวยครับ
<laughs> มานั่งนี่เร็ว
สวัสดีค่ะเสีย
สวัสดีสวัสดี
เสียคะ
ครับว่า
น้องเพิ่งมาวันนี้วันแรกเจ้าของร้านฝากมาค่ะเสียว่าให้น้องเนี่ยมานั่งดื่มนั่งดริงก์เป็นเพื่อนได้แต่ห้ามล้วงห้ามจับห้ามพาไปข้างนอกนะคะ
อ๋อ ได้ได้ได้เข้าใจ ยังใหม่อยู่ มามานั่งกินด้วยกันอยากดื่มอะไรสั่งมาดูแลเครื่องดื่มให้น้องเขาด้วย
ระวังตัวนะลูก
เอ้าแล้ววันนี้ไม่นั่งกับเสียเหรอ
คือพามีแขกอีกโต๊ะหนึ่งอะค่ะเสียแต่เดี๋ยวจะรีบมานั่งดื่มเป็นเพื่อนนะคะ ฝากน้องด้วยนะคะเสีย
ได้มานั่งนี่หนูมานั่งนี่
โถเอม ทำไมต้องเอาตัวมาเสี่ยงแบบนี้ด้วย พี่แคล้ว สวัสดีค่ะเสีย น้องเขาดูแลดีไหมคะ หรือว่าเอม มาสืบ เรื่องพี่แคล้ว
เสียคะเดี๋ยวขอตัวสักครู่นะคะ
ได้
ดื่มเลยค่ะเสีย
เอาแถวมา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 